หยุด นี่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  ไม่ต้องเอาไว้ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นักเตะทุกท่านนะคะร่วมกันบันทึกภาพกับท่านประธานในพิธี แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่จะร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ร่วมถ่ายภาพกับทีมนักกีฬาของเรานะคะ
อันนี้จะอยากแข่ง ไอ้บอยไอ้บอยล่ะนี่ไงไอ้บอย แต่อาจจะชนะก็ได้ นี่ไว้ตรงนี้ก่อน ข้างหน้าแบบ
อ่านักกีฬาเป๊ปซี่ค่ะ
พ่อไม่ถ่ายเหรอ
อยากพูดว่าเป๊ปซี่นะคะ
ถ่ายแบบไหนให้จบเลยเหรอ
ขอนิ้วเยี่ยมค่ะนิ้วเยี่ยม
ใช่ ให้จบเลย ถ่ายให้จบเลย
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายหน้าป้ายด้วยนะคะค่ะอ่าหน้าป้ายของเราด้วยนะคะ ต้องเก็บภาพเป็นที่ระทึกไว้นะคะ
ก็หันมาฝั่งนี้
แมตช์หยุดโลกอีกคู่หนึ่งนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะคะ สวยมากเลยค่ะ นักกีฬา เป๊ปซี่นะคะ
เฟรมอย่าบัง
ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะท่านผู้อำนวยการที่ได้ให้เกียรติร่วมกันถ่ายภาพกับนักกีฬาของเราในวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ตั้งอยู่ที่ร่ม ไหนดูนี่ฝั่งฝั่งว่าจีเด็ก นี่ไปถ่ายข้างหน้ามันนะนี่
นะครับคู่นี้ ก็นานๆได้เจอกันครั้งแล้วครับ เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ
หันมาดูสิคะหันมาดูบ้าน
บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
ด้วยหันฝั่งมาดูบ้านด้วย
เป็นการรวมทีมนะครับระหว่างเยาวชนกับพ่อบ้านนะครับ ซึ่งได้รวมทีม แต่ละชุดของหมู่บ้านนะครับ
ไปมาดูฝั่งว่าจิเด็ก
ครบไหมทางบ้านระเบิดนี่ครบไหม นะครับนี้ก็เรียกว่าเป็นการเตรียมทีมนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอล โชคหน้าสามเกมนะครับในครั้งต่อไป
เดี๋ยวเหนือก่อความวุ่นวาย
ระเบิดครบไหมเนี่ย ถ้าไม่ครบก็เอาจากจิกแดกไปบ้าง
อะไร
คนใส่เบอร์สิบสี่ชื่อใคร
ไม่มีเฟรมเลยไอเนี่ย
ชื่อหมอกเหรอ
พี่ผา
ดูยังไงยังไง
เบอร์สิบสี่ชื่ออะไร
ก็พี่ผาไง
ไม่เบอร์สี่สิบสี่อีกคนอ่ะ
เนี่ยมาถ่ายแบบบ้านเด็ก
เบอร์สิบสี่สีม่วงชมพูอ่ะ
อ๋อ
พี่หมอกเหรอ
มาชัดๆก็
ไม่ใช่
ลงไปส่ง
ใคร ชื่ออะไรไม่ด่า
นะครับในทีมของบ้านจิกแดกนะครับก็จะ
ชื่ออะไรนี่แหละ
ที่ยืนอยู่คนเดียวตรงนั้นอ่ะ
ได้บุกไปจากซ้ายไปขวานะครับ
ชื่ออะไรนี่แหละ
ชื่ออะไรที่ยืนอยู่คนเดียวอ่ะชื่ออะไรนู่นอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
โอ้ย
ไม่ใช่พี่หมอก พี่เบิร์ตไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นกันครึ่งละหกสิบนาทีนะครับคู่นี้
ไปนั่งในร่ม
นี่ดานี่ดาไปหาคุณนกกระจิบ
ไปนั่งในร่ม ไปนั่งกับแม่ตรงนู้น
ครับจิกแดงจะได้เป็นฝ่ายได้เปิดเกมทักทายก่อนแล้วครับ โดยอยู่ในทีมสองเสื้อสีน้ำเงินเปิดมาให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าจับลูกได้ลูกนี้ล็อกในจังหวะต่อทันทีนะครับ ต่ออีกครั้งให้กับเบอร์ยี่สิบเอ็ดจ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านบ้านระเบิด บ้านระเบิดลากเรือขึ้นหน้ามาแต่ก็ยังไม่ผ่านจิกแดงมาอีกครั้งหลุดมาถึงเบอร์สิบเก้าแล้ว ลูกนี้ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ยายกู
แต่ก็ยังห่างไกลลูกนี้เปิดขึ้นหน้ามาโดยบ้านระเบิด ระเบิดต่อสั้นๆนะครับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่มองเข้ากลางใจเข้ากลางมาลูกนี้เปิดต่อกลับขึ้นหน้ามา
ไม่
ก็ยังติดที่บ้านจิกแดงได้ลากเลื้อยขึ้นหน้ามาต่อกับเบอร์ห้าเบอร์ห้าว่ายังไงเปิดต่อสั้นๆมาจ่ายเพื่อน ลูกนี้จ่ายกับหลังมา ให้กับเบอร์สองหนึ่งยังล็อกในจังหวะยังไม่จ่ายเปิดมาทางกลับได้นะครับลูกนี้ก็ยังติดที่ ระเบิดนะครับ ระเบิด ได้ลากขึ้นหน้ามาจ่ายสวยทีเดียวลูกนี้มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ลูกออกหลังไปแล้วนะครับ
ล บ ไม่นั่งที่อื่น ก็นี่นั่งตรงนี้ก่อน
ลูกนี้จะได้เป็นผู้รักษาประตูของจีโต
ไม่
เปิดยาวทีเดียวลูกนี้หลุดมาถึงหน้าเขตประตูของระเบิดอีกครั้ง ยัง
แล้วทำไมต้องทำให้มันเปรี้ยวด้วย
ได้ลูกจิตของจีโตอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้จ่าย กำลังมาไม่ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
บอลอยู่ตรงไหน
ระเบิดเป็นฝ่ายได้ทุ่มทุ่มสั้นๆมา
มันออกเร็วอืมให้พี่ช่วยถ่ายเอ
ให้กับกัปตันทีมลูกนี้ ยิงไปเส้นมาติดที่เบอร์สิบสามล็อกหนึ่งจังหวะก็ยังไม่ผ่านจีเด็ก
อ เออ
จีเด็กล็อกหนึ่งจังหวะลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ
ถ่ายรูปอะ
เข้ากลางมาสวยทีเดียวลูกนี้มีโอกาสหนึ่งจังหวะล็อกหนึ่งจังหวะแต่ก็ยังไม่ยิงครับแต่ให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าว่ายังไงมองหาเพื่อนกลับหลังมาลูกนี้ก็ยังไม่จ่ายยังไม่เปิดนะครับกลับหลังให้เบอร์สองหนึ่งล็อกหนึ่งจังหวะยังไม่ผ่านนะครับจะผ่านได้หรือเปล่าลูกนี้จ่ายเข้ากลางสวยทีเดียวมาถึงกรอบซ้ายลูกนี้มีโอกาสเหมือนกันนะครับแม่ ออกหลังไปด้วยเบอร์สิบแปดนะครับ
ระเบิด เอ้ยไม่ใช่สีแดง ระเบิด
ระเบิดจะเป็นฝ่ายได้เปิดเปิดยาวทีเดียวไม่กับติดขวานะครับ ยังยาวไปนะครับลูกนี้ หลุดมาถึงเส้นหลังของประตูจิกแดก จิกแดกจะได้เปิดอีกครั้งโดยผู้รักษาประตูนะครับ เปิดไกลทีเดียวลูกนี้หลุดมาถึง กองหลังของระเบิดอีกครั้งหนึ่งระเบิดเป็นฝ่ายได้ลากอยู่กลางสนามทีเดียวว่าลูกนี้ เข้าจากข้างหลังนะครับเป็นลูกฟาวของระเบิด ระเบิดจะได้เปิดขึ้นเปล่านะครับกลางสนามทีเดียว มาดูสิว่าจะเปิดได้สวยขนาดไหนลูกนี้ยิงทันทีนะครับ แม่ ขึ้นมาหกสิบ
ไปดูอะไรวะ
บอลหายครับ เก็บให้ด้วยเก็บให้ด้วย
ดูฟุตบอลมั้
ลูกที่จะได้เปิดจากเส้นหลังประตูนะครับ เปิดจากเขตประตูลูกนี้ จะผ่านตรงหลังหรือเปล่าแล้วครับลูกหลุดมาถึงกองหลังของระเบิดผ่านมาถึงกองหน้าของจิตใจได้เบอร์สองหนึ่งว่ายังไงจะผ่านกองหลังไหม
มั่วอะไรมั่ว ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ผ่านนะครับโหลกหนึ่งจังหวะล็อกอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ผ่านจิกแดกแล้วครับ
ฝั่งไหนบ้านระเบิดฝั่งไหน
ลากมาแล้วครับกองหลังจ่ายสั้นๆมา
ดูไม่ออกไง
ปีกขวาปีกขวาล็อกหนึ่งจังหวะลูกนี้จะเปิดผ่านจิกแดกหรือเปล่าลูกหลุดมาถึงไอ้ตัวเล็กว่ายังไงจะผ่านไหมก็ยังไม่ผ่าน จิกแดกได้ครองลูกอยู่กลางสนามจ่ายให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าของจิกแดกล็อกกลับหลังมา ลูกนี้มีโอกาสเปิดไหม ระเบิดมาล็อกข้างหลังมาลูกนี้ได้ผ่านเร็วทีเดียวนะครับรับระเบิดได้ยิงทันทีแม่ ลูกนี้เบาไปหน่อยแล้วครับยิงแบบเรียบเรียบ ผู้รักษาประตูลูกนี้วางขึ้นหน้ามานะครับ ฝีไม้ลายเท้านะครับใกล้เคียงกันนะครับสำหรับคู่นี้ เบิกลากขึ้นหน้ามาให้กับเบอร์สามสามลูกนี้ต่อกันสั้นๆจ่ายเข้ากลางมาสวยทีเดียวลูกนี้หลุดมาถึงไอ้ตัวเล็กตัวเล็กกลับหลังมาลูกนี้หลุดตรงหลังที่แตกหรือเปล่าหลุดมาแล้วนะครับมีโอกาสเหมือนกันแล้วกันระเบิดลากขึ้นหน้ามาลูกนี้จ่ายสั้นๆให้กับเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามจ่ายเข้ากลางมาลูกนี้แตะหนึ่งจังหวะมีโอกาสเปิดหรือเปล่าลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านจิกเด็กจิกเด็กเป็นฝ่ายได้ลากเลื่อยขึ้นหน้ามาอีกครั้งถึงเส้นหน้าพุทธประตูแม่ก็ยังไม่ผ่านกองหลังเลยครับ กองหลังสกัดขึ้นหน้ามาต่อให้ทางด้านปีกขวาปีกขวาไว้ยังไงหลอกหนึ่งจังหวะก็ยังไม่ผ่านนะครับ ติดที่ระเบิดอีกครั้งเบอร์สองสามลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่ใจสวยทีเดียวถึงปีกขวา ขายาวเข่าดีครับแต่ไม่ตีเข่า ลูกนี้จีเด็กเป็นฝ่ายลากอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ผ่านระเบิดไอ้ตัวเล็ก หลบหนึ่งจังหวะด้วยเบอร์สี่ต่อมาทางด้านปีกซ้ายหลบหนึ่งจังหวะต่อสั้นๆจิกเด็กต่อสวยทีเดียวลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านระเบิดแล้วครับ ว่ายังไงลูกนี้ออกหรือยัง เป็นลูกออกข้างสนามไปแล้วครับ ลูกทุ่มขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ผ่านจิกเด็กจิกเด็กเป็นฝ่ายได้ครองลูกหนึ่งจังหวะแล้วครับลูกนี้จะเปิดหรือเปล่าก็ยังไม่เปิดล็อกขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ผ่านระเบิด ลูกนี้ยังเล่นกันข้างสนามอยู่แล้วครับจิกเด็กโยนเข้ากลางมาแต่ก็ยังไม่ผ่านระเบิด ลูกนี้ลูกเปิดจากมุมธงของ ฝั่งระเบิดแล้วครับ ได้เปิดด้วยจิกแดก จิกแดกเปิดสวยทีเดียวลูกนี้ลูกไปถึงหน้าประตูแล้วแต่ ไม่เข้าได้ยัง ไงครับลูกนี้ ยังไม่เข้านะครับ เปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ลูกหลุดมาถึงกองหลังของจีกแดง จีกแดงต่อสั้นๆให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าจ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านระเบิดระเบิดด้วยเบอร์สิบสามลากมาแล้วต่อกันสั้นสวยทีเดียวลูกนี้จะเปิดให้ปีกขวาก็ยังไม่ผ่านจีกแดงจีกแดงได้ครองลูกด้วยเบอร์สิบแปด ลูกนี้จะจ่ายหรือเปล่าจ่ายเข้ากลางมาก็ยังติดที่ระเบิดอีกครั้งหนึ่ง เบิกเป็นฝ่ายได้เล่นลูกด้วยเบอร์สิบเก้าจ่ายไม้กับเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่มองหาเพื่อนลูกนี้ยังไม่เปิดเปิดสวยทีเดียวไอ้เบอร์สิบสี่อีกครั้งเป็นฝ่ายได้ครองบอลนะครับจ่ายสั้นๆมาก็ยังไม่ผ่านจีกแดง ระเบิดเป็นฝ่ายได้ครองบอลอยู่แล้วครับก็ยังไม่ผ่านจีกแดงด้วยเบอร์สองหนึ่งเปิดขึ้นหน้ามาสวยทีเดียว จะผ่านกองหลังหรือเปล่าลูกนี้ เกือบเหมือนกันนะครับ เปิดยาวขึ้นหน้ามา ลูกติดที่ระเบิดอีกครั้งเอาลูกลงพื้นนะครับล็อกหนึ่งจังหวะลูกนี้เปิดสั้นๆกับหลังมาต่อยตัวเล็กตัวเล็กว่ายังไง ยังติดที่จิกแดงอีกครั้งหนึ่งปล่อยให้เบอร์ห้าเล่นเบอร์ห้าจ่ายสั้นๆมายังติดระเบิดหรือเปล่าลูกนี้ ลูกยังครองอยู่ที่เบอร์สิบสี่ของระเบิดก็ยังไม่ผ่านจิกแดงแล้วครับ ระเบิดเป็นฝ่ายได้ครองบอลอีกครั้งลากเลื้อยนะลูกนี้จ่ายสั้นๆเข้ามากลางแต่ก็ยังไม่ผ่านจีกแดง ระเบิดเป็นฝ่ายได้ครองบอลในเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่จ่ายเข้ากลางมาสวยทีเดียวแต่ยังไม่ผ่านกองหลังของจิกแดงเบิกได้ครองบอลอีกครั้งยิงไกลทันทีลูกนี้เข้าสองแล้วครับ จ่ายสวยทีเดียวลูกนี้เปิดเข้ากลางมาเบอร์สิบเบอร์สิบว่ายังไงจ่ายกับหลังมา กับจิกแดงเบอร์สองหนึ่งยังลากหนึ่งจังหวะลูกนี้เปิดขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ผ่านกองหลัง จิกแดงเป็นฝ่ายได้ครองบอลอีกครั้งหนึ่ง มาติดที่ระเบิดอยู่ที่กองหลังของระเบิดอยู่ที่ เบอร์สิบนะครับกองจิกแดงกับหลังไม้เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าต่อให้เบอร์สองหนึ่งลูกนี้ลากในจังหวะมีโอกาสสับไกลฮะลูกนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน เข้าไปแล้วครับ หลายครั้งหลายคราวนะครับที่จิกแดงก็มีจังหวะยิงนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นประตูครั้งนี้ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ
บ้านระเบิด
หนึ่งศูนย์ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเวลายังเหลือเยอะเพราะว่า เกมนี้นะครับครึ่งละหกสิบนาทีนะครับ ยิงทันทีลูกนี้ข้ามคานมาแล้วครับ ครับจิกแดงจะเป็นฝ่ายไล่เปิดนะครับ เปิดมาให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้าจับลูกลงพื้นให้กับเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดว่ายังไงก็ยังไม่ผ่านระเบิดนะครับ เสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับลูกนี้ลูกเปิดกินเปล่าของจิกแดก ได้เปิดโดยเบอร์สองหนึ่งนะครับ ถึงลูกจะอยู่ไกลนะครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับลูกนี้ เปิดเสียทีเดียวโอ้โหลูกนี้ แม่ ถ้าตรงกรอบนะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นประตูเหมือนกันนะครับ มาบองจงอนะ ออตรึบอลไม่ราจัง เปิดมาอีกครั้งกับเบอร์สิบสี่ของระเบิด จ่ายเข้ากลางสวยทีเดียวให้กับเบอร์หกเก้าหกนะครับ งวดนี้ออกนะครับเก้าหก